หลังจากมีข่าวการควบรวมกิจการระหว่าง True และ DTAC ส่งผลให้ตลาดมือถือบ้านเราคาดว่าจะมีแนวโน้มการเติบโตที่สูงขึ้นจากการแข่งขันที่ลดลงค่ะ และล่าสุดมีข่าวว่า AIS ปิดดีล 3BB เรียบร้อยแล้ว ซึ่งโบรกเกอร์หลายท่านก็เห็นพ้องแนะซื้อหุ้น ADVANC ค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้โบรกเกอร์มีความเห็นตรงกันอย่างนี้ วันนี้เราจะมาส่องหุ้นตัวนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไมค์วรินทร์ ศิรินอกในรายการ Stock Watch CONSENSUS ส่องหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ด อย่างที่เราพูดกันไปตอนต้นรายการนะคะ ว่าหุ้นที่เราจะมาส่องในวันนี้ คือหุ้นของบมจ. Advanced Info Service หรือที่เรารู้จักกันในนาม ADVANC ค่ะ โดยโบรกเกอร์หลายรายนะคะ ให้คำแนะนำซื้อ รอดักข่าวดีที่กสทช.จะอนุมัติดีลควบรวมกิจการกับบมจ. Triple T Broadband หรือ 3BB ค่ะ ซึ่งการพิจารณาจะเกิดขึ้นในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยโบรกเกอร์ได้ให้ราคาเป้าหมายสูงสุดไว้ที่ 269 บาทต่อหุ้นค่ะ โดยนักวิเคราะห์คนแรกที่มายกมาในวันนี้คือคุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย ซึ่งมีมุมมองว่า ADVANC มี upside จากการเสนอซื้อกิจการ 3BB ซึ่งหากกสทช.อนุมัติการควบรวมบริษัท ADVANC Wireless Network จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ ADVANC กับ 3BB ก็จะส่งผลให้หุ้นมีมูลค่าเพิ่มที่ 9.65 บาทค่ะโดยการเข้าซื้อกิจการ 3BB และ JASIF จะทำให้กำไรของ ADVANC ลดลง 858 ล้านบาทในปีแรก ซึ่งไม่รวมค่าด้อยสินทรัพย์ของ 3BB ก่อนการซื้อกิจการ และมูลค่าการผนึกกำลังที่อาจเกิดขึ้นระหว่าง ADVANC และ 3BB ซึ่งคำนวณศักยภาพในการสร้างมูลค่าโดยอิงวิธีคิดลดเงินสดจากข้อตกลงนี้ที่ 9.65 บาท สุทธิจากต้นทุนการซื้อกิจการค่ะ ส่วนผลประกอบการของไตรมาส 3 ปีนี้คาดว่า ADVANC จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 7.25 พันล้านบาทค่ะ หากไม่รวมรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียว เช่นกำไรจากการขายและปิด LINE Pay และขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน กำไรปกติน่าจะอยู่ที่ 7.12 พันล้านบาท เพิ่มขึ้น 14.4% year on year จากการแข่งขันที่ผ่อนคลายลง ส่งผลให้รายได้ฟื้นตัวค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นทิศทางในไตรมาส 4 คาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องไปจนถึงปี 67 อย่างไรก็ตามนะคะ ปัจจัยที่ต้องติดตามก็คือการที่กสทช.จะเข้ามาควบคุมราคามากน้อยเพียงใด จากการแข่งขันที่ลดลงไปค่ะขณะเดียวกันคุณกิตภัทรวงเมตตานักวิเคราะห์การลงทุนปัจจัยพื้นฐานด้านหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็มีมุมมองทิศทางเดียวกัน โดยแนะนำซื้อระยะสั้นรับข่าวดีลควบรวม 3BB ในไตรมาส 4 ก็จะสามารถรับรู้รายได้จาก 3BB ได้ 2 เดือนค่ะ ซึ่งหากกสทช.อนุมัติดีลในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็จะช่วยให้ผลประกอบการในไตรมาส 4 สูงขึ้นกว่าไตรมาส 3 และช่วงไตรมาส 4 ก็ยังเป็นช่วง High Season ด้วยค่ะและทั้งปี 66 คาดว่า ADVANC จะมีกำไรปกติ 28,500 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 9% year on year ส่วน EBITDA margin อยู่ที่ระดับ 50% ดีกว่าปีก่อน ซึ่งอยู่ที่ 48%ค่ะ เนื่องจากการปรับลดแพ็กเกจราคาต่ำออก ทำให้รายได้เฉลี่ยต่อผู้ใช้หรือ ARPU ฟื้นตัว Margin ปรับตัวดีขึ้น โดย ARPU ของ Prepaid ฟื้นตัวตั้งแต่ในไตรมาส 2 ค่ะ ขณะที่ Postpaid ทรงตัว ส่วนธุรกิจบรอดแบนด์ในไตรมาส 3 ราคาบริการปรับตัวดีขึ้น ด้านบริษัทหลักทรัพย์ Land and House ระบุในบทวิเคราะห์นะคะว่า หากกสทช.อนุมัติดีล ADVANC ควบ T Broadband ได้ทันที คาดว่าจะเป็น sentiment เชิงบวกกับ ADVANC ค่ะ เพราะหลังจากควบรวมเสร็จแล้วบริการอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูงของ ADVANC จะครอบคลุมโครงข่ายจากปัจจุบันที่ 50% เป็นมากกว่า 90% ทันทีค่ะ ซึ่งใกล้เคียงกับคู่แข่ง True ซึ่งมีส่วนแบ่งตลาดสูงสุดในขณะนี้ นอกจากนี้ยังทำให้ฐานสมาชิกอินเทอร์เน็ตบ้านเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวจากปัจจุบันที่ 2.3 ล้านราย มาเป็นที่ 4 ล้านกว่ารายค่ะ รวมถึงสามารถนำเสนอบริการมือถือด้วยแพ็กเกจที่จูงใจให้แก่ฐานลูกค้า 3BB เดิมค่ะ ส่วนผลประกอบการงวดไตรมาส 3 ที่คาดว่าจะออกมาสดใสบวกกับ sentiment เชิงบวก จากโอกาสที่กสทช.จะอนุมัติดีลควบรวม 3BB กับ ADVANC ในการประชุมวันนี้มีความเป็นไปได้สูงมาก ขณะราคาหุ้นได้ปรับตัวลงมาจนมี upside จากราคาเป้าหมายปีนี้ที่ 250 บาทถึง 16.3% ถือโอกาสเข้าซื้อ โดยยังเลือก ADVANC เป็น top pick ของกลุ่มนี้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของนักวิเคราะห์ที่เชียร์ซื้อหุ้น ADVANC ค่ะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ และ EP หน้าไมค์จะพาไปส่องหุ้นตัวเด็ดตัวไหน ติดตามกันได้เลยในรายการ Stock Watch Consensus ค่ะสำหรับวันนี้ไมค์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ